แอนทองประสมนุ่งชุดแหวกอกแซบ เรียกได้ว่าแม้จะอยู่ในวงการบันเทิงมาหลายสิบปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นที่นิยมไม่เปลี่ยนเลยแหละค่ะสำหรับนางเอกมากฝีมืออย่างแอนทองประสม เพราะไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็ได้กระแสตอบรับที่ดีหมด โดยเฉพาะผลงานเรื่องล่าสุดที่กำลังออนแอร์อยู่ อย่างเกมรักทรยศทางช่อง สาม ประกบคู่กับอนันดาเอเวอริงแฮมและแพทริเซียทันชนกกูดล่าสุดพี่แอนก็มีภาพความสวยแซ่บนอกจอออกมาให้ได้ติดตามกันอีกครั้ง ในชุดเดรสแหวกอก เอาเป็นว่าจะสวยแซ่บเบอร์ไหนไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า สวยจริงๆ คุณหมอเจนคนสวย ละครสนุกมากค่ะ คุณหมอ คุณหมอเจน เซ็กซี่สุดๆ คุณหมอเจน เปิดมาวันแรกก็ติดเลยค่ะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์สนั่นเลยแหละค่ะ เพราะแม้จะอายุเข้าเลขสี่แล้ว แต่ก็ยังสวยออร่าไม่เปลี่ยน แถมละครเรื่องใหม่ที่กำลังออนแอร์ก็กำลังได้รับความนิยมหนักมากด้วย เอาเป็นว่าจะปังขนาดไหน และกวาดเรตติ้งไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่ก็ต้องรอติดตามกัน